ใช่
ไม่หักเราแค่ป่นน้อยๆไล่ปั้มมาจะไปหาพานทองอ่ะ
เออ ผู้หญิงคนนี้ไล่ป้ามา
ไล่ปั้มมาวิ่งหนีขึ้นไปวิ่งหนีขึ้นมาไอ้เฮียนี่พาชนเหล็กด้วย
เฮ้ย ไอคนเนี้ยมันพาชนเหล็ก
เออ เนี่ย
ถ้าเราไม่ระวังเองเราไปขี่คอเขาเอง
หลบแล้วแต่ไม่ทันติดหัวมอน
เดี๋ยวไปถามเขาก่อน เขาอาจจะมีธุระก็ได้
มึงถามกูว่ากูเจ็บไหม มึงยังกล้าถามกูอีก
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
เสียงคุณคุณ เอ่อคุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าพอดีว่าเมื่อครู่นี้เห็น วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมา พอดีว่าเล่นกันเหรอครับหรือว่ามีธุระ
ใช่ค่ะฉันหยอกล้อกันนิดนึงนะคะ ค่ะผู้ชายด้วย
ก็เขาบอกว่าหยอกเล่นกันเนี่ย
หยอกเล่นนะ
ไม่ยอม
ไม่หยอกก็เรื่องจริง
มันเอาตายเลยแหละ ไม่ยอก
เนี่ยเหรอ
คนนั้นน่ะเหรอ
ถ้ายอกไม่โป๊ขนาดนี้หรอก
โอ้
โอ้
เอ่อ
เขิน
คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับถ้าหากว่ามีธุระถ้าอย่างนั้นผมรบกวน
อย่าไปใกล้มัน เมื่อกี้หม่อมยืนใกล้มันยังจับหม่อมเลย
ว่า
มันหันมา
ก็จับตัวไง
มันหันมาคว้ามือหม่อม จริง ระวัง
เอ่อถ้างั้นรบกวน เอ่อขอโทษนะคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
อุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว คนนี้จับอีกแล้วอ่ะ แต่ว่า แม่ คนเนี้ย เขาไม่คันสิปะ ใช่ไหม คันไหม ไม่คันเพราะฉะนั้นเขาคือเนื้อคู่ งั้นหนูต้องดูแล้วไงว่า หน้าตาเนื้อคู่หนูเป็นยังไง มันจะหล่อมากแค่ไหนแต่ว่า หนูจะหันไปเลยไม่ได้ หนูต้องลอดดูใต้หว่างขาก่อน หน้าตาเขาเป็นยังไง หนูจะลองดูสิ ว่าหน้าตามจะเหมือนที่เราคิดไหม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ทำอะไรอ่ะตดใครไม่รู้เหยียบซะแตกไปแล้ว
แตกเหมือนหัวมึงเลยเนาะ
เอาเลยนะแม่ หนูจะดูแล้วนะ
มึงพกน้ำจิ้มข้าวมันไก่ด้วยเหรอ
ว่าหน้าตาเขา มันเป็นยังไง แม่ ผู้ชายคนนี้เขาหล่อมาก ดูสิ เขายังไม่เห็นหน้าหนูอ่ะก็เขาหยอกหนูด้วย รู้ไหมเขาหยอกหนูอะไร ก็พอหนูมุดลงไปใช่ไหม เขาแลบลิ้นใส่ด้วย
ไปแลบลิ้นใส่เขาเหรอพระเจ้าค่ะ
อะไร
ส่งพระแลบลิ้นใส่เขาเหรอ
<laughs> รอเขาหันหน้ามาเนี่ย
เอาแล้วไปแล้วเขาบอกว่าแลบลิ้นใส่เขา
อะไรน่าเกลียดยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พระองค์ไม่แลบแล้วใครแลบ หิวข้าวอ่ะลูก
เฮ้ยไม่มาแค่นี้พอ
เออ
อืม
เดี๋ยวป้าเทอาหารให้กินนะ หายเหมือนหมาอยากอาหาร
คือว่า คุณพี่
เอ้ย เอ้ย
อยาก
แล้วทำไมวันนี้มึงแลบลิ้นสั้นจัง
ว่าแลบตามอายุ
ไม่เกี่ยวอะไรกับอายุ
อ๋อเจ้าอยากเห็นหน้าน้องสิปะ
อืม
เห็น
อันนี้
อะไรไม่เอา
ไม่ไปคุยกับเขาเหรอ
ไม่เอาเหรอ
ก็ปกติเห็นผู้หญิงก็ต้องชอบ
เอาถ้าไม่อยากได้เดี๋ยวผมฉันจัดการเองสวยป่ะ
สวยมาก
มาก
กูจัดเอง
เป็นไง
ไอ้มึงอยากให้กูขี่คอนะ มันเดี๋ยวกูวิ่งเองได้
เอ่อหันหน้ามาคุยกันหน่อยครับคุณ
ก็เป็นอะไรของเขาอะ ได้ค่ะ จะหันแล้วนะคะ หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไปไหนกันน่ะ
คือ ที่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
เอา เฮ้
ฮะ อันนั้นเขาเป็นใครอะ หายไปไหนกันหมดนะอยู่ไหน
เฮ้ย
เธอ
คนสุดท้าย
เธออยู่ไหนอะ เธอเธอออกมาแล้ว ฉันเหนื่อยแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามา
อยู่นี่เอ
โอ้โห
ตัวอะไรเนี่ย
ง
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ตัว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
เอาโอ้โหรัดแน่นเลยเว้ย
โอ๊ย
ว้าย คุณทำไมของฉัน
โอ๊ย
คุณจะหนีไปไหน
ตัวอะไรเนี่ย
คุณจะหนีไปไหน เราเป็น
เฮ้ย โอ๊ย ตัวอะไรเนี่ยโอ๊ย
ไม่เคย คุณ
ปล่อย
คุณไปไหนอะ
แชะ โอ๊ย
คุณไปไหนอะ
ปล่อยเลยตัวอะไรเนี่ย
ว้าย
เห็นเมียรักถูกทำลาย ไม่ประคอง อ้าวโอ้เสียดายเลย
ทำไมอ่ะ
ไฟหลุดปะเนี่ย ไฟหลุดไฟหลุดเฮ้ยหลุดมาเม็ดหนึ่ง
ถึงว่าสิ
ไฟหลุด
หือหลุดได้ด้วย
ไฟหลุด
ไอตัวเก่าบนเอาบนเอา เข้าใจวันนี้แล้ว แล้วนี่ก็ได้
โอ้
อะไรร่วงเต็มเลย
ไฟหลุด
แล้วไฟอะไรไปขึ้นในรูจมูกเลยนะ
จะหายใจยังไงแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงไม่ยอมแต่งงานอ่ะจริงๆเราเป็นเนื้อคู่กันนะเธอโดนตัวร้อนเธอไม่คันอ่ะจริงๆแล้วเธอเป็นเนื้อคู่ของเราเธอก็เป็นคนที่เรารักมากที่สุดในสามโลกนะเธอเธอต้องเชื่อฉันนะเธอไม่ชอบแบบนี้หรือยังไงอ่ะเธอเจอแต่ดีๆไปแล้วเธอต้องเจอแบบนี้บ้างนะเธอเข้าใจไหมอ่ะฮะ
ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว หืม ใครนะคู่เธอ ไม่ใช่ เอ้ย อะไร
กูด่าไม่ได้
ด่าสิ ด่าเลยด่ามาด่ามาเลย อะไรอะไรอะไรว่าไง ด่ามา
ด่าไม่ได้อะ
โอ้ อีโง่
อะไร
โง่
ไม่งอ
แล้วนะ
อยากจะด่า ขันปาก
ด่ามันเลยไอ้เจ๊กเลี้ยว
ด่ามาดิ หัวหน้าว่าด้วยดวงแก้วถูกมากริ๊งกริ๊งกริ๊ง
น่ารัก
มันเจ็บมากเลยอะ
อีกคนสวย
โอ๊ยมันทิ่มแทงหัวใจอะ
พ่อมึงคนบ้ากามไง
แล้วมาแวะอะไรบ้านกูไอเวน
ก็ลงบ้านมันไม่ได้ลงบ้านมึงเป็นไรแล้ว